แล้วทีนี้มาดูตรงจุดนี้ นะ ไม่ใช่ครับ อัชราธานิกุล ลูกสาวนายสุรพลธานิกุลเหมือนเดิม คุณน้อยนาหรืออน้อยนาได้เคยไปบ้านผมแล้ว เห็นอะไรบางอย่าง คุณน้อยกาญจนาชนะเคนก็เคยไปแล้ว นายบุญเรืองโพธิลักษณ์ก็เคยไปแล้ว นะ นายมอส ที่ขายกะหรี่ปั๊บก็เคยไปแล้วแต่ไม่ได้เข้าบ้าน นะ จำไว้นะสอบสวนกันดีๆหน่อยนะ นะเพราะว่าบางที มันมีอะไรดีๆสำหรับคนไทยอยู่ นะ อยากได้ให้มาเอาแต่ผมไม่รู้นะกฎหมายมึงเขียนด้วยตีนหรือเขียนด้วยสมองมึงนิติศาสตร์รามคำแหง